ผมก็ไม่เจอแกแต่รู้ข่าวว่า สุดท้ายหมดเงิน ตัวก็พิการลูกก็ติดคุกอ่อ
ครับ
เงินที่วิ่งเต้นไปอะก็หมดไปค่าทนายค่าอะไรสารพัดเกลี้ยงไม่มีเหลือ
อื ม ฮะ ครับ
ศูนย์สลายหมดไอ้ที่ทำสะสมขึ้นมาขึ้นมานะศูนย์หมด
อืม ก
แล้วตัวแกก็พิการหลังก็แทบแทบจะตรอมใจตายไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนี่นี่คือเห็นกับตาว่า
็ เหรอครับ โอ
เนี่ยกรรม้ที่ทำเนี่ย
โอ้ คือทีแรกเนี่ย ตอนที่เขาทำความชั่วเนี่ยนะโกตุ้นเนี่ย
ฮะ
ก็แน่นอนนะก็สร้างรายได้ให้กับเขานะก็
ฮะใช่
มีทรัพย์สินเงินทองอะไรเพิ่มมา แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่อาจจะหนีกรรมชั่วที่ตัวเองทำไว้ได้
ใช่ ใช่
ทำชั่วก็ได้ชั่ว
แน่นอน
นะ
ครับ
คือถ้าเป็นอย่างที่หลวงพ่อปัญญานันทะบอกก็คือว่า ไม่ต้องรอทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วหรอก ทำดีดีนะ ทำชั่วก็ชั่วนะ
ครับ ครับ ครับ
ทำดีก็ดีเดี๋ยวนั้น ทำชั่วก็ชั่วเดี๋ยวนั้นนะครับ
ใช่ครับ
นี่เฉพาะกรณีตัวอย่างแก๊งขโมยรถเคสเดียวนะฮะ
นี่แค่เคสเดียว ครับ แค่เคสเดียว
ก็จะเห็นได้ชัดว่า
ครับ
ว่ายังไงเสียเนี่ยสิ่งที่ตัวเองทำไว้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องได้รับผล
แล้วก็แปลกนะ
ฮะ
ได้จากอะไรก็มักจะเสียเพราะไอ้สิ่งนั้นด้วยนะ
ครับ โอ้ได้จากรถ
เออ
ตัวเองก็มาประสบอุบัติเหตุ
ใช่ มาสูญสลายก็เพราะไอ้เรื่องรถอะไรทั้งหลายนี่แหละครับ
อ๋อครับครับ
ก็ ก็เป็นเรื่องที่แปลกดีเหมือนกัน
อืม เพราะว่าการขโมยรถเนี่ยก็สร้างทุกข์ให้กับผู้ที่ถูกขโมยรถ
โอ้โฮ
คุณอนนท์เล่าไว้เคสหนึ่งน่าสนใจมากในกรรมทันตา
ครับ
เรื่องของพ่อค้าขายเป็ดพะโล้
ใช่ อ๋อครับ
ฮะคุณนนท์เล่าให้ผมฟังนิดหนึ่ง
ๆ ๆๆ
เพราะว่าเรื่องนี้ผมอ่านแล้วผมสะเทือนใจมากเลย
เคสเนี่ย
ฮะ
คือตอนนั้นน่ะนะ ผมก็กำลังทำชั่วอย่างเมามันเลยแหละ
ครับครับ
นะฮะก็รู้สึกดีอะ รู้สึกดีกับไอ้เงินที่ได้เข้ามาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
ถึงแม้จะรู้สึกละอายใจบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
อ่า แต่เคสเนี้ยทำให้ผมได้คิด ได้คิดเยอะ
ครับ
เฮียน้อยเนี่ย แกเมื่อก่อน แกเป็นลูกน้องเฮีย เฮีย เฮียเฮงของผมเองนี่แหละ
ครับ
ก็เป็นพนักงาน เป็นคนขับรถแท็กซี่ คือเฮียเฮงแกมีอู่แท็กซี่ด้วย
อืม ครับ
ก็เคย เคยเป็นลูกน้องเช่าแท็กซี่แกขับมานานปีว่างั้นเถอะ
ครับ
ตอนหลังก็เก็บหอมรอมริบได้นิดหน่อย ก็ซื้อรถกระบะคันหนึ่ง
ครับ
กระบะมือสองเนี่ย แต่สภาพค่อนข้างดีหน่อย
ฮะ ครับ
เงินทั้งชีวิตที่หามาเป็นสิบสิบปีเนี่ย
อืม
ก็ซื้อมาแล้วก็ตะเวนขายเป็ดพะโล้
ครับ
บนรถกระบะก็จะมี มี มีเป็ดพะโล้ มีหม้อต้มพะโล้
อื
มีเป็ดห้อยอะไรเงี้ย
ม
ก็ตะเวนขาย
ครับ
แกทำอร่อยด้วยนะ
ครับ
อาอาซ้อเมียแกเนี่ยก็จะนั่งท้ายรถ
อื่ม
ตัวแกก็จะขับ
อืม
แล้วก็ประกาศไมค์ขายไปอย่างเงี้ย
ฮะ
ตะเวนขายแกก็จะมาแวะที่เต็นท์บ่อยๆ
อืม ครับ
เมื่อก่อน
ฮะ
มาแวะขายเป็ดด้วย แล้วก็มาขอล้างรถบ้างอะไรบ้างไปตามเรื่อง
ครับ
คราวนี้ก็สนิทกัน ก็ก็เห็นกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็แกก็แถมเป็ดให้บ้าง
ครับ
ผมพวกลูกน้องก็จะขอแถม อ่า กระดูกมั่งอะไรมั่งเอาไปแทะอะไรเงี้ย แกก็จะให้เรื่อย
ครับ
อยู่ดีๆวันหนึ่งเนี่ย แกวิ่งกระหืดกระหอบมาหา
ครับ
มาหาเฮียมาตบมาตบออฟฟิศปังปังปัง
ครับ
เฮียเฮีย
อืม
รถผมหายรถผมหาย
ฮะ
มีคนขโมยรถผมมันมันเอาไปต่อหน้าผมเลย เราก็ตกใจเฮ้ยอะไรกันอะไรกัน
อืม ฮะ
ก็บอกใจเย็นๆนั่งคุยเรื่องเป็นไงเรื่องไงแกเล่าให้ฟังว่า
ครับ
ตอนดึกแล้วประมาณตีสองได้มั้ง
ครับ
แกได้ยินเสียงคนสตาร์ทรถแกคือแกนอนอยู่ในบ้านน่ะรถจอดหน้าบ้านแต่ก็คงอยู่กันไม่ไกลอ่ะคงคงไม่ไกลเท่าไหร่แกได้ยินเสียงคนสตาร์ทรถแก๊กแคก
อืม ครับ
เอ๊ะเสียงใคร
ฮะ
เสียงรถเรานี่หว่า
อืม
แกก็เปิดประตูรีบวิ่งเปิดประตูบ้านไป
ฮะ
วิ่งไปดูคนนั้นสตาร์ทติดพอดี
ฮะ
ติดบรึ้มติดพอดี กำลังออกรถแกร้องเฮ้ยอะไรเงี้ยร้องให้คนช่วยไอ้คนนั้นก็ออกรถเลยบ้านแกอยู่ในซอยนะก็ออกรถแกก็วิ่งตามแล้วตามจนทันแกก็จับรถไว้
ฮะ ครับ ฮะ ครับ
ความที่ มันเป็นสมบัติชิ้นเดียวที่แกมีอ่ะ
อา
แกเก็บหอมรอมริบมาเนี่ยมามาดาวนะไม่ใช่ว่าซื้อได้ทั้งคันนะ
อืม ครับ ครับ
มาดาวเนี่ยเอ่อหมดหมดทั้งชีวิตเนี่ยอยู่ที่รถคันนี้
ครับ
หม้อต้มอะไรก็อยู่บนรถทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ อืม
แกก็จับไอ้เสาหลังไว้เสาหลังคาหลังอ่ะ
ฮะ ฮะ
แล้วแกก็ไม่ยอมปล่อยรถมันก็ออกตัว
ฮะ
แกวิ่งแกก็ต้องวิ่งตามรถเนี่ยแกไม่ยอมปล่อยอ่ะสมบัติที่แกมีอยู่ชิ้นเดียวเนี่ยแกก็ไม่ยอมปล่อยอ่ะ
ครับ
รถมันกระชากแกล้มอ่ะ
ครับ
ลากไปแกก็ยังไม่ยอมปล่อยมือนะรถลากไปตั้งหลายเมตร
อืม
หมดเลยถลอกปอกเปิกเนี่ย
อายุเท่าไรครับ
โอ้ย ห้าสิบ
โอ
หกสิบแล้วมั้งฮะตอนนั้นนะนะ
้ ครับ ๆอืม
แกก็ยังลุกขึ้นวิ่งตามอีกนะเพราะว่ามันคือมันซอยคงไม่ใหญ่นักอะนะฮะบ้านแกซอยไม่ใหญ่นักรถมันก็ไปเร็วสุดตัวไม่ได้อะก็ยังลุกขึ้นลุกขึ้นพยายามวิ่งตามอีก
อา ครับ อืม ครับ ครับ
ล้มอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยไม่ทันสุดท้ายเนี่ย
อืม
แกบอกว่าที่เห็นครั้งสุดท้ายอ่ะแกแกลุกขึ้นมาเห็นไฟท้ายแดงๆวิ่งลับหายไป
โอ้
แล้วหลังจากนั้นมาแกก็จะวนมาถามรู้ไหมเห็นไหมเห็นรถมันเอามาขายหรือเปล่ามาขายบอกนะเนี่ยจำรถได้ไหมกทนี้นี่ซึ่งพวกผมจำรถแกแม่น
ครับ อืมอืม ครับ ๆ ครับ
เราก็ขายไปเองด้วยรถคันนี้แล้วก็จำแม่นด้วย แกก็มาล้างทุกบ่อยๆอ่ะเราก็จำรถแกได้มันก็ไม่มีวี่แวว
อา
แกก็มาถามรู้ไหมพวกขโมยรถเนี่ยมันจะเอาไปทำที่ไหนอู่มันอยู่ไหน
อา อา
ให้เราบอกไม่รู้ไม่รู้ที่ไหนแต่แกก็
ครับ อืม <clears throat>
แกไม่ยอมหยุดเลยนะทุกๆ สามสี่ วันก็จะวนมาถามมาถาม
ครับ
แต่มารู้จากคนอื่นว่า แกป่วนไปทุกทุกอู่ อู่ที่มีอยู่แถวแถวนั้นน่ะเป็นร้อยร้อย อู่แกไปทุกอู่
ไปตามรถอืม
ไปหารถเออ เมียแกเนี่ยมาเล่าให้ฟังทีหลัง
ครับ
บอกแกทำใจไม่ได้
อืม
ไม่กินไม่นอนออกตามหารถอย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับ ๆ
หมดแรงไงถึงได้ซมซานกลับมาถึงบ้านกินข้าวนิดหน่อยเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปต่อทุกวันทุกวันไปหา
อืม
ไปหารถตามอู่
ครับ
คราวนี้พวกอู่เขาก็เขาก็เห็นใจนะเขาก็ให้ดู
อืม
แต่แกเล่นไม่ดูเปล่าๆสิไอ้คันไหนที่มันรุ่นเดียวของแกแต่แต่คนละสีคนอะไรแกจะเอาเหล็กมาขูดสีดู
ครับ โอ้โฮ
จะขอดูเลขชัดซีเขาจะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยสร้างความวุ่นวายไปหมด
อืม ครับ
จนเขาต้องเอาตำรวจเนี่ยมามาเอาตัวแกออกจากอู่ไปอ่ะจับโยนไปแกก็จะเข้ามาดูอีกอย่างเงี้ย
อืม อื ม ครับ
ตำรวจเอาไปส่งบ้านไปปล่อยตำรวจก็สงสารไม่รู้ทำไง
ครับ
จนกระทั่งอีกเดือนกว่าๆได้มั้ง
ครับ
อาซอเขามาตามมาตามที่เต็นท์อ่ะ
ครับ
เออแกมาบ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออไม่มานานแล้วนะนะไม่มานานแล้ว
ครับ
เหรอเอาแล้วแกไปไหนไม่รู้หายไปคงเห็นว่าจะไปตามหารถที่ต่างจังหวัด
อืม
ที่เป็นห่วงไม่ได้เสียดายรถอาซอแกพูดนะ
ครับ ครับ
รถช่างมันเถอะทำใจแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องผ่อนต่อ
ครับ
ผ่อนผ่อนโดยที่ไม่มีรถอ่ะแกก็ต้องผ่อนต่อก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรผ่อนเหมือนกัน
โอ้ คืออาชีพก็หมดไปด้วย
อ่า หมดทุกอย่างหมดศูนย์สลายหมด
อาชีพเป็ด พ ขายเป็ดพะโล้ก็หมดไปด้วย
หมดอ่าแล้วก็ยังใช่ก็ทำไฟแนนซ์ไว้อีกปีสองปีอย่างเงี้ยก็ยังต้องผ่อนต่อ
อ๋อ แถมยังมีหนี้จาก จากหนี้จากรถ ต้องผ่อนต่ออีก
เออ
อ๋อ
แต่ที่เป็นห่วงก็คือกลัวแกไม่ได้กินข้าว
ครับ
กลัวแกไปเป็นลมเป็นแล้งอยู่ที่ไหนกลัวใครจะทำร้ายแก
ครับ อ๋อ
เพราะแกก็ไปป่วนเขาทั่วอะไรเงี้ยบอกความเป็นห่วงถ้าเจอแกบอกด้วยนะให้จับตัวแกไว้แล้วโทรตามนะเดี๋ยวซอจะมารับแกไปเองเลยโอ้แกพูดเราฟังแล้วสะอึกเลยอะแล้วแกก็เดินออกไปก็ไม่เจอแล้ว
ครับๆอืม อืม
ถัดจากเต็นท์ไปหน่อยเนี่ยมันก็จะมีป้ายรถเมล์ใกล้ๆอ่ะ
ครับครับ
ผมพอเสร็จธุระวันนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ขับรถออกมาวันเดียวกันนั้นน่ะที่แกมาตามผ่านผ่านป้ายรถเมล์นะผมเห็นแกนั่งอยู่คนเดียว
ครับ อืม
ป้ายรถเมล์ที่ไม่มีใครเลยนะแกนั่งอยู่มุมนึง
อืม
แล้วแกก็ร้องไห้
อืม ครับ
มันเป็นภาพที่แบบกระเทือนใจอย่างที่สุดเลยอะทุกวันเนี่ยผมขับรถผ่านป้ายรถเมล์ที่นี้ที่ไรนะผมก็ยังเห็นภาพแกนั่งอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
อันนั้นนะเป็นจุดหนึ่งที่ผมตัดสินใจว่าโอ้ยผมไม่เอาเรื่องเรื่องขโมยรถในแก๊งนี้
อืม
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องขโมยรถยังไงก็ไม่เอาเด็ดขาดนั่นแหละถึงได้เป็นจุดจุดต่อมาที่ว่าผมถึงได้ไปอธิษฐานขออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับ
นี่ก็เป็นเป็นแค่เป็นเคสหนึ่งนะที่ว่า
อืม
ที่ว่ามีมี
คือเป็นกรณีที่ ผมเอง พอได้อ่านแล้วก็ ก็เกิดความสะเทือนใจครับ อย่างที่อย่างที่คุณอนนท์ รู้สึกนะครับว่า เอ่อ สิ่งที่จะเรียกว่าสิ่งที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยมัน มัน
มันโหดร้ายอะมันโหดร้าย
สร้างมันโหดร้าย มันโหดร้ายกับ
เราไม่รู้สึกอะแต่ผลที่มันกระทบเนี่ยมันใหญ่มาก
ฮะครับ ครับ
มัน โอ้โฮ ทำลายชีวิตคนไปเลยอะ
อืม ครับ
ไม่ นึกไม่ถึงนะ
ครับ
ขโมยรถเขาอะแต่ทำให้
ครับ
ให้ชีวิตที่เหลือของเขาน่ะสูญไปเลยอะ อ้อ
คือรถมันไม่ใช่แค่เครื่องมือทำมาหากิน
เออ
แต่ว่ามันเป็นทุกอย่างของชีวิตเขาเลย
ครับ ใช่เขาเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปฝากไว้กับรถคันนี้อะ
ครับ เขาฝากอนาคตไว้กับกับรถคันนี้นะครับ
ใช่ครับมันเป็นเรื่องที่แบบ โอ้
อืม
แย่ <chuckles>
แล้วแล้ว เอ่อหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ติดตามไม่ได้ไม่ทราบไม่ทราบอ๋อ
ก็ผมก็ออกจากนั้นมาก็เลยไม่รู้เรื่องแกแล้วไงครับคือผมก็พยายาม
อ๋อครับ
<tsk> ไม่นึกถึง
<coughs>
หันหน้าหนีเรื่องเนี้ยครับ
ครับอืม คือนี่ก็เป็น เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณอนนท์เนี่ย อย่างที่ไปหาหลวงพ่อปัญญาว่าเนี่ย เบื่ออยากตายนะฮะ
ใช่
นะฮะ แล้วก็จะ
เพราะก่อนหน้านั้นน่ะผมก็ขายไปหลายคันไง
อ่า ครับอืม
ใช่ไหม ช่วงก็ช่วงนั้นก็ขายไปหลายคันแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมัน
ใช่ ครับ อืม
<tsk> โอ้ มันเลวร้ายมากอะ
ครับ
นะ รู้สึกเกลียดตัวเองอะ รู้สึกเกลียดตัวเอง
ฮะ
รังเกียจตัวเอง รู้สึกเรา เราไม่ใช่คนน่ะ
ครับอืม เอ่อ พอ ผ่านพ้นจุดนั้นมาได้นะก็คือผ่านพ้นจาก วังวนแห่งการก่อกรรม ด้วยความ ไม่ดีต่างๆในเรื่องของการที่ไปเกี่ยวข้องกับกับแก๊งขโมยรถอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็มาณวันนี้ คุณนนท์ก็ได้ตั้งใจ ในการที่จะเผยแผ่เรื่องราวเหล่านี้ที่เป็นเรื่องของกรรมแล้วก็
ครับ
ผลของกรรม
ครับ
นะ ที่นำเสนอเรื่องกรรมทันตาในเว็บพันทิป ดอท คอม นี่เก้าสิบกว่าตอนแล้วใช่ไหมครับ
ครับ อา ครับๆ
เก้าสิบกว่าตอน
ครับ
ผลผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ดีนะ มีมี
ครับ
feedback มีคอมเมนต์เยอะ
ครับ
คนตามอ่าน กลายเป็นว่ามีแฟนประจำ
ครับอืม
อ่ามีแฟนประจำ มีคนโทรมา
อืม
เคยมีคนโทรมาบอกว่า "พี่เขียนทุกวันนะ
อืม
ผมตามอ่านอยู่ พี่เขียนขอแค่วันละกระทู้" เขียนวัน โอ้โฮ ผมก็นึกแล้วผมจะเอาเรื่องที่ไหนมาเขียน อย่างเงี้ยผมก็
ครับอืม
ก็ได้แต่เล่าเรื่องที่พบเห็นจริง ๆ คือเรื่องไหนที่ ที่เราไม่ได้เห็นกับตา หรือไม่ได้เจอกับตัว อย่างเงี้ยผมก็ไม่อยากเอาเขียน
ครับ
คนอื่นเล่าให้ผมฟัง อย่างเงี้ย ผมก็จะไม่เขียน แต่จะเขียนเรื่องที่เราแบบเห็น
ครับ
เห็นจริง ๆ กับตาทั้ง
อืม
ในมุมนั้นและมุมนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับต่าง
ครับ
ๆ นานา
อย่างล่าสุดนี่ก็เป็นกระทู้แนะนำของห้องศาสนาเว็บพันทิปนะก็คือเรื่อง
ครับ อ๋อ ครับ
เต้าหู้นมเด้ง
อ๋อครับ
อันนี้ก็จะ จะเป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับลูกสาวของคุณอานนท์
เขาเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนของลูกสาวเพื่อนที่เรียนอยู่ทุกวันนี้ครับฮะ
เป็นเพื่อนลูกสาว อ่านะครับซึ่งผมอ่านแล้วผมก็ประทับใจมาก
<chuckles>
นะฮะ
ครับ
กับการต่อสู้ของเด็กอายุ สิบแปด
เออ
ปีคนหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
นะในการที่จะแสวงหาหนทางทำมาหากิน
ครับ
ด้วยวิถีทางที่สุจริต
ครับ
นะครับใช้ความภาคเพียรพยายาม
ฮะ
นะแนะนำเลยครับท่านผู้ชมว่าอ่านนะครับเข้าไปที่ห้องศาสนาเว็บพันทิป ดอท คอม นะก็จะได้เห็นกระทู้กรรมทันตานะของคุณอานนท์นะหรือเข้าไปดูที่บล็อก
ครับก็ได้ครับ
มีบล็อกของคุณอานนท์ซึ่งไปอ่านเรื่องเก่าๆ
ฮะจะเก็บรวมไว้
ที่ คุณอานนท์เขียนไว้แล้วก็ยังไม่ได้ตีพิมพ์เป็นหนังสือนะครับเนี่ยฮะอยู่ในบล็อกนะฮะเนี่ยบล็อกของคุณคุณอานนท์นะฮะ
ครับ ฮะ ครับ ลอง search ดูก็ได้ search คำว่าบล็อกแก๊งกรรมทันตา
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาครับอ่า
อ่าเนี่ยครับเนี่ย
ครับ
อยู่ในนี้หมดเลยใช่ไหมฮะเก้าสิบกว่าเรื่องโอ
ครับคือที่แรกผมไม่ได้ทำบล็อกไงแล้วเรื่องมันก็จะไหลหายไปหายไป
้ ฮะ ครับครับใช่
ก็มีคนบอกว่าโอ้น่าเสียดายคน
ใช่
คนอยากจะมาตามอ่านจะทำยังไง
ฮะฮะ
ให้หาที่ไว้กับมันสักทีสักที่หนึ่งให้ทำบล็อกซิอะไรเงี้ยก็มีคนบอกมาเยอะจนวันนึงก็เสียดายนะ
ครับ ฮะ ครับ
ก็เอาก็เลยเอาไปรวมไว้ในในในบล็อกนี้ครับตามคำแนะนำของแฟนๆทั้งหลายเนี่ยครับ
ครับ อืมนะฮะ
ครับ
ก็เนี่ยครับเป็นเรื่องราวต่างๆที่ผมคิดว่าอยากให้ท่านผู้ชมได้อ่านนะครับจะจะเกิดแรงบันดาลใจในการละความชั่วและทำความดีนะฮะเรื่องราวที่คุณนนท์เล่ามานี่เพียงส่วนเสี้ยวเท่านั้นเองนะฮะจากกระทู้เก้าสิบกว่ากระทู้อยากให้คุณนนท์เล่าอีกสักสักกรณีหนึ่งนะฮะเรื่องของแท็กซี่คนหนึ่งที่เขาขาเจ็บ
อ๋อ
ขาเจ็บแล้วปรากฏว่าช่วงนั้นคุณนนท์ก็ก็ยังมีหนี้มีสินยังลำบากอยู่นะฮะ
ฮะ
แต่ว่า กรณีนี้น่าสนใจมากว่าแม้ว่าขาจะเจ็บแล้วก็ยังดิ้นรนในการทำมาหากิน
แต่พูดจริงๆนะเคสนี้เนี่ยผม
ฮะ
ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยผมก้ำกึ่งมากเลยนะ
ฮะ
หลังจากวันที่ผมตัดสินใจจุดธูปกลางแจ้งอธิษฐานนั่นน่ะ
ครับ
แค่สองสามวันน่ะ
ครับ
ก็มีผมก็ยังต้องไปติดต่องานอยู่
ครับ
นู่นนี่อยู่อะไรเงี้ยนะฮะ
ครับครับ
จำได้แม่นแม่นมากๆเลยคือยืนอยู่หน้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
ครับ
ค่ำแล้วหกโมงทุ่มแล้วแล้วฝนตกด้วย
ครับ
วันนั้นนะฝนตกด้วยวันนั้นผมน่าจะทำอะไรสักอย่างไม่ได้เอารถไป
ครับ
แล้วก็เลยต้องยืนรอเรียกแท็กซี่
ค่ะ
ก็ยืนโบกเรียกก็ได้คันหนึ่งได้คันนี้มา
ครับ
มาจอดปั๊บก็ขึ้นก็ไปบอกอ่าไปไปปากเกร็ด
ครับ
อ่าบอก